โลกหมุนไปเร็วเหลือเกิน แค่เผลอกระพริบตา โลกก็เปลี่ยนไปอีกแล้ว สิ่งที่เคยแน่นอนกลายเป็นเรื่องไกลตัว เทคโนโลยี วิถีชีวิต การทำงานทุกอย่างไม่เหมือนเดิม ทักษะเดิมๆอาจไม่พออีกแล้ว เรายังใช้ทักษะชุดเดิม แก้โจทย์ชุดใหม่ แต่โลกใบนี้ไม่รอใครให้ตามทัน แล้วเราจะรอดได้ยังไง ถ้าไม่กล้าเรียนรู้สิ่งใหม่ ถึงเวลาต้องพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่เพื่อตามใครให้ทัน แต่เพื่อก้าวให้ไกลกว่าที่เราเคยเป็น ถึงเวลาที่เราจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เรียนรู้ ปรับตัวไม่หยุดนิ่ง เพราะการเรียนรู้ไม่ได้มีวันหมดอายุ เพราะคนที่พร้อมจะปรับตัว คือคนที่จะอยู่รอดและเติบโตได้ในทุกสถานการณ์ โอกาสใหม่ๆ เริ่มเข้ามา เมื่อเราเริ่มเปลี่ยน ความคิดก็เปลี่ยน เมื่อความคิดเปลี่ยน โอกาสใหม่ก็เริ่มปรากฏ แล้วเมื่อโอกาสมาถึง คนที่พร้อมเท่านั้นที่คว้าได้ อนาคตสดใสรออยู่ข้างหน้า ข้างหน้านั้นมีเส้นทางที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง รอให้คนอย่างคุณก้าวเข้าไปด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ อนาคตไม่ได้ถูกทำนาย แต่มันถูกสร้างขึ้นด้วยมือเราเอง เริ่มต้นวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า เราเชื่อในพลังของการเรียนรู้ และการพัฒนาศักยภาพที่ไม่มีที่สิ้นสุด The Skill Up Next เคียงข้างคุณทุกก้าวของการเติบโต